เพื่อนๆนักศึกษาทุกท่านนะครับ ไอ พระนางอุบล พระนางอุบลวันณาเทวีนะครับเป็น ภิกษุณีผู้เป็นอัครสาวิกาเบื้องซ้ายของพระโคตมพระพุทธเจ้า ได้ชื่ออุบลวรรณาจากเพราะผิวพรรณ ขาวเหมือนดอกบัวนะครับไอพระธาตุของนางอุบลวรรณา เทวีนะครับอยู่ที่วัดพระเทวราช กุญชรที่กรุงเทพนะครับต่อไปเป็นประวัติของนางนะครับ
ครับ ประวัติของ พระนาง โดยอดีตชาติคือกัณหา ชินาราชกุมารีพระธิดาของพระเวสสันดร จากเอกสารทางฝั่งเถรวาทพระอุบล วรรณาเถรีเกิดในตระกูลเศรษฐี ในกรุงสารวิถีเนื่องจากความงามของนางจึงเป็นที่เป้าหมายหมายปองของชายทั่วทั้งชมพูทวีป พระราชาและพระมหาเศรษฐีจึงส่งเครื่องบรรณาธิการมาสู่ขอ ผู้เป็นพระบิดาซึ่งรู้สึกลำบากใจจึงออกอุบาย ให้ธิดาบวชและนางกลับศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก แต่นางกลับศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากหลังบวชไม่นานก็บรรลุพระอรหันต์ หลังได้จุดทำความสะอาดพระอุโบสถและจุดประทีปเพ่งดูเปลวไฟประทีปถือเป็นนิมิต
พระอุบลวันณาเถรี ได้อาศัยอยู่ในกระท่อมที่ชาวบ้านทำให้รุ่งเช้าออกบิณฑบาต นันทมานพ ซึ่งเป็นลูกชายของลุงได้แอบลักตั้งแต่เป็นฆราวาส หลังจากที่กลับมาจากบิณฑบาต ก็ได้แอบเข้าไปในกระท่อมและข่มขืนวันนาเถรีหลังจากนั้น นันท มานพถูกธรณีสูบ พระพุทธเจ้าจึงให้พระเจ้าเสนทิโกศล จัดสร้างที่อยู่ภิกษุณี ภายในพระนครตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระอุบลวรรณาเถรีเป็นผู้เชี่ยวชาญในการแสดงฤทธิ์ต่างๆจึงได้รับการยกย่องจากพระศาสดา ว่าเป็น เอตทัคคะ เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่ายผู้มีฤทธิ์
อืม จบละ
ครับ
โอเค